หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะทุกคนทริปนี้ก็เป็นทริปที่เราจะเดินทางนะคะ จากปทุมธานีไปเขาค้อนั่นเองนะทุกคนใช้ระยะเวลาถึงหกชั่วโมงกันเลยนะทุกคน พูดตรงๆว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ เราอะค่ะตั้งใจจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมทะเลหมอกนะที่เขาหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบวิดีโอนี้และก็ตามพวกเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนแล้วเราก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ที่ไหนนะคุณ <laughs>
ไม่รู้อยู่เพชรบูรณ์แล้ว
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของเพชรบูรณ์นะคะ
ตอนนี้
แต่ว่าเราสองคนหิวมากนะทุกคนคือไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า แล้วก็แวะไปกินกาแฟแค่คนละแก้ว แล้วก็ เนี่ยค่ะ มื้อแรกของวันก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อืม ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะขับขึ้นเขากันค่ะ ตอนนี้ได้ที่พักแล้วทุกคนหลังจากที่พยายามหา booking มานะสักพักหนึ่งคือจะบอกทุกคนอย่างนี้เลยนะว่าที่พักเขาค้อราคาต้องต้องเตรียมนิดนึงเพราะว่าราคาค่อนข้างสตาร์ทค่อนข้างแรงอยู่นะคือถ้าแบบ ต่ำกว่าพันมันก็จะได้ห้องแบบอย่างว่านะทุกคนแต่ว่าพัน up ก็คือจะได้ห้องธรรมดาไม่ได้เวอร์วังอะไรมากถ้าใครอยากได้วิวดีๆวิวสวยๆจึ้งๆก็คือพันห้า up นะทุกคนก็ลองเลือกดูคือมีที่พักให้เลือกเยอะมากแล้วก็มีแบบสวยๆหลายที่มากนะทุกคนก็คือแล้วแต่ทรัพยากรเงินในกระเป๋าของทุกคนเลยนะคะจะบอกว่าอย่างนี้ ก็เดี๋ยวพวกเรานะคะจะขับรถเข้าไปเช็คอินก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบของห้องพักกันค่ะ หลังจากที่เราเก็บสัมภาระเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ขับรถไปเที่ยวนะคะ จุดชมวิวเขาตะเคียนโงะกันนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเลยว่าที่นั่นมีอะไรนะคะ น่าสนใจบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปหาของกินกัน เราก็ถึงกันแล้วนะทุกคน จุดชมวิวเขาตะเคียนโงะนะคะ เป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมวิวสวยๆยามพระอาทิตย์ตกกันค่ะ
องุ่น สวยอ่ะ งานลงยันเบิร์ด โอ้ครึ่งนึง เสียดายเลยที่คาเฟ่ตรง
เมื่อกี้นะคะ เกิดการตัดสินใจกันนิดนึงนะคะ ว่าเราจะไปกินข้าวที่ไหน สรุปก็คือกลับที่พักค่ะทุกคนไปหาอะไรกินที่พักดีกว่า เพราะว่า บรรยากาศตอนนี้คือก็พระอาทิตย์ตกแล้วเนาะ ตอนนี้มืดนิดนึง
นี่ กลัวอะไรอ่ะเนี่ย
นี่นี่นี่เขาจะอวด
โชว์ฮะฟิวเจอร์ไอครับ
ฟิวเจอร์ไอเวอร์ไปค่ะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไป ดูอะไรกินที่พักกันเนาะก็คงกินเบียร์กันคนละแก้ว หลังจากที่กินชาบูกันเสร็จนะทุกคนคืออิ่มมากคือเหลือแต่ซากแล้วก็คือแบบ คุ้มมากจริงๆนะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบนั่งกินลมชมวิวกันต่อยามค่ำคืนของเขาค้อนะทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนมันมันหนาวเลยนะทุกคนถ้าสังเกตจากเสียงของมินที่เปลี่ยนก็คือเริ่มมีน้ำมูก <laughs> เสียงแมว แล้วคือแบบ มันอากาศเย็นนะคะมันเป็นเดือนตุลาที่แบบอากาศกำลังดีเลยคือแบบมันก็ไม่ได้หนาวแบบหนาวสั่นนะมันมันมันกำลังดีแบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะได้เจอทะเลหมอกไหมเพราะเมื่อกี้เหมือนได้ยินทางเจ้าของที่พักเขาพูดประมาณว่าแบบถ้าโชคดีก็จะได้เจอนะคะแต่บางทีก็อาจจะไม่มีนะก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนเพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนฝนจะไม่ได้ตกนะเพราะว่าถ้าฝนตกยังไงก็ได้เจอแต่ถ้าฝนไม่ตกอ่ะก็พึ่งโชคเอาทุกคนว่าเราจะได้เจอไหมก็เดี๋ยวมินกับอาร์มก็ขอตัวไปดื่มด่ำบรรยากาศพรุ่งนี้เจอกันละกัน
เงี้ยว มีเมียว
หน้ามัน
<laughs> มันน่ารักอะเอาใส่กระเป๋ากลับปทุมดีวะทุกคน เราได้หมวกฟังก์ชันใหม่มาทุกคน สามารถเปิดหน้าได้นะแก <laughs> นี่
คนเฮอหมวก
แต่หน้าก็จะอ้วนมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรามีฟังก์ชันนะคะ กันลม
เขาเรียกว่ากันแดด
เอาเหรอ <laughs>
คนคนเฮอหมวกไงไม่รู้เนี่ย
ใช่ค่ะ มันดีจริงๆ ราคาถูกด้วย
Trusting your instincts, realize that knowing looks different to each. When living authentic, do more exploring, deeper than knowing just what is essential for life that is thriving. Go deep, mute out the chatter, feel it, burn off the fire, let go until there's peace to your core. Live a life you adore.
ค่ะทุกคนแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวนะคะ เขาค้อนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนนะคะ จะมาชมวิวหมอกต่างๆนะ เราจะบอกว่าครั้งนี้เราไม่ได้เห็นทะเลหมอกนะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังได้เห็นหมอกไกลๆสุดลูกหูลูกตานะคะ ก็คือ sea view ของที่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น feel แบบเห็นบ้านพักตากอากาศใดๆนะทุกคนก็แบบ มันก็สวยมากแล้วมันก็กว้างมากทุกคนคือเหมือนที่ที่เราอยู่อ่ะมันยังไม่ได้เป็นที่ที่เป็นแบบ เวิ้งของชุมชนมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาเห็นนะโอ้โหบ้านพักตากอากาศเยอะมาก เยอะแบบครั้งหน้าเราจะต้องมาโดนบ้านที่แบบ แบบออกมาแล้วเห็นวิวทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ไปดูกันค่ะ ให้ให้เธอหน่อย
ไม่มี
อ๋อนี่ไงมีสแกน
อ๋อนี่ไงเขามีสแกน คนละคนนะ
เจ้าเดียวกันไหมนี่
คนละเจ้า
พี่พี่มีแต่สแกนอะ ใช่
เอาอันไหนเนี่ย เอา
เอามาเลือกมาสักอันหนึ่ง
เอาอันนึง อันนี้ พี่พี่มีแต่สแกนนะคะ
เอาน้องคนนั้น
งั้นเดี๋ยวพี่เอาอันนี้อันนึงนะ เอาอันนี้อันหนึ่ง
ตุ้นหน่อยจ้า
จ้า
มากันเต็มเลยทีนี้
เป็นอะไรมาอ้วง
ถ่ายถ่ายถ่ายมาหน่อย
<laughs>
ไอ้อ้วงว่าจืดหน่อยจ้า
ซื้อเจ้าเดียวแต่มาลุมกันเต็มเลย
อันเดียวพอครับ เดี๋ยวพี่สแกนจ่าย ไหน อันไหนสแกนอยู่ไหน คิว อาร์ code วันหลังนี้ต้องเอา คิว อาร์ code มานะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาสแกนจ่าย
มีคน
พี่มีพี่เอาอันเดียวพอ พี่มีผมพี่น้อย
ไม่ ไม่ไม่ไม่อ้วนไม่อ้วน
<laughs>
<laughs> น้องขำ
ไม่ซื้อแล้วรู้รู้มาทองไอ้อ้วนด้วยโอ้โห
อ่าเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณครับ ผมพี่น้อยนะทุกคน อันเดียวพอ
เฮ้ย
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมัดผมกันนะทุกคน
ผมพี่น้อยเอาอันเดียวพอ
<laughs> อันเดียวพอ
เด็กดอยกัน ติดดอย ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินนะคะถ้าเอ่อเหมือนร้านขายของริมถนนนะคะทุกคน ได้โตเกียวหยิบ หลังจากที่เรานะคะเดินดูของฝากกันมานะทุกคนเราก็ได้ของกินมาสองอย่าง อันนี้ก็คือเม็ดแมคคาเดเมียนะคะ อบเนย อยากกินมานานแล้วเห็นใน TikTok เราก็มาซื้อกับเจ้าถิ่นเจ้าทางเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะของโปรดของปรเมศสตรอเบอรี่อบแห้ง <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะไปเช็คอินกันนะทุกคนแล้วก็เอ้ยขอโทษเดี๋ยวเราจะไป check out เบอร์และเบอร์และเช้าจัดไปเลย กินยังไงอะ
ขนาดขนาดมีตัวเปิดยังเปิดไม่เป็นเลย
ไม่ เออมันยังไงอะ
อ่าจะได้กินไหมจะได้กินไหม เดี๋ยวซองเราไม่ได้กิน
<laughs> อุ้ยมันเข้าไปในเนื้อแล้วเนี่ย
นี่ขนาดแกะให้ยังกินไม่ได้ <laughs> อืม โอ้
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ
แกะไม่ได้แล้ว
ไป check out กันดีกว่านะคะ
เปลี่ยนเรื่อง แกะไม่ได้ก็เปลี่ยนเรื่องแล้ว
อ่ะ
ฟันแตก ไป